โอ้โห ตอนนี้ขณะนี้-14โอ้ยเกือบ6 โมงครึ่งเอ้ยเกือบ4 โมงครึ่งแล้วนะเนี่ย โอ้ตายแล้วเดินไม่ดีก็ตกหลุมนะเนี่ย หิมะทั้งนั้นเลยดูสิ แข้งขาหักได้แล้วเนี่ย โอ้ย เฮ้ย เดินก็ต้องระวังนะเนี่ยเอ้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 ย จะออกไปเอาของค่ะ ต้องระวัง ลูกเขาทำทางให้อยู่เนี่ย ท้องฟ้าสวยมากเลย โอ้ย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  ตายแล้ว จะไปได้ไหมเนี่ย นู่นจะไปเอาของที่ นู่นไกลๆบ้านผัก นะเฮ้ย โอ้ย อุ้ย อะไรอะ เสียงอะไร โอ้ย เสียงนก นกตัวเล็กๆอยู่ในเนี้ย เนี่ยไปหมดละ โอ้ย ตายแล้ว ไปไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย <laughs> กลัวตกหลุม เพราะหิมะ หิมะปิดทางเดินไปเจอหลุมแล้วแข้งขาหักเลยนะเนี่ย ไม่ไหวละ ไม่ไปดีกว่า โอเคนะคะ